สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียน อยู่ตรงข้ามกันกับโรงพยาบาลเมืองแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถไถหน้าร้านของเออสาขาแรกกันนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูกันดูหน้าร้านกันก่อนนะคะ สำหรับหน้าร้านพูนเสมอนะคะ จะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเส้นหลักเลยนะคะ วิ่งถ้ามุ่งหน้าสู่ตัวจันทบุรี ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าวิ่งจะมาจากจันทร์ก็จะอยู่ขวามือนะคะสำหรับคันแรกนี้นะคะจะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ปีประมาณ ห้าเจ็ด นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า แล้วก็ตัวผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยางใหม่ข้างหลังนะคะ สวยๆเลยได้ยางใหม่ สองเส้นเลยนะคะ ตัว เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ นี่เลยนะคะ สภาพแบบนี้นะจ๊ะ สภาพสวยๆนะคะ อันนี้คือเราขายตามสภาพนี้เลย คือใช้งานได้เช็คเครื่องเช็คเกียร์ไม่มีปัญหาจ้ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นจะเป็น สามสิบสอง แรงทั้งหมดนะคะ ลูกค้า สำหรับฝั่งนี้นะคะจะเป็น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผันตัดหญ้านะคะ ตัวนี้รถปีประมาณ ห้าแปดห้าเก้า นะคะ นี่เลยจ้ะ สำหรับคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถปี รถอันนี้ปี หกห้า นะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพรวน สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้ะ และคันถัดมานะคะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี รถปี หกสี่ นะคะ ใบดันอย่างเดียว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถสวยๆจ้ะ ส่วนคันนี้นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ สภาพเดิมๆ รถปี หกสาม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่เลยจ้า ส่วนคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใบดันผ่านสามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ สำหรับคันข้างในเดี๋ยวกุ้งขอเริ่มที่ตัวยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ ตัวนี้นะคะเอ่อจะเป็นจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดเอ่อเจ็ดปีเลยนะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนรายละเอียดจะเป็นตามนี้นะจ๊ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมง อุปกรณ์จะมีใบดันผานพรวนนะคะ แล้วก็วางดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย สี่ร้อย บาท ก็ตีไป ห้าหมื่น กลมๆนะคะ แล้วก็ระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปี นะคะ เป็นรายปีนะคะ ถ้าผ่อนแบบรายปีนะคะ เราเลือกแบบรายปีจะมีงวดย่อย สิบเอ็ด เดือนนะคะ จ่ายเดือนละ สองพัน แล้วก็งวดใหญ่งวดที่ สิบสอง จะ แปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด รถ ห้าสิบเจ็ด แรงนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆเลย สวยมากลูกค้ารถ พันสามร้อย ชั่วโมงไม้แท้นะคะ ดู สีสันสดใสสวยงามนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะสำหรับรุ่นนี้มีคลิปวิดีโอแยกนะคะ หากสนใจแจ้งกุ้งมา ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ได้เลยนะคะ คันถัดมานะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวยันมา สามสิบเก้า แรงนะคะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำ ผ่อนได้นาน ห้า ปีนะคะ แล้วก็มีงวดย่อยละ งวดย่อย ถ้าผ่อนแบบรายปีจะมีงวดย่อยเอ่องวดละ สองพัน บาท แล้วก็งวดที่ สิบสอง นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ฟรีดาว หกร้อย ชั่วโมง ปี สองพันยี่สิบ ดูสภาพรถทั้งคัน สวย สวยมากๆเลย สีสันเดิมๆ รถเหมือนซื้อมาจอด ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ ลูกค้า สวยมากเลยค่ะ ยันมาตัวนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้ ส่วนคูโบต้าทั้งร้านขายเป็นเงินสดนะจ๊ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้เลย ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ นี่เลยสวยมากๆ คันถัดมานะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปี หกสาม ใบดันผ่านพวนนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็จะมีอยู่หลายคันเหมือนกันให้เลือกนะคะ จะมีอยู่หลายคันเลย อันข้างหลังนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ ยางหน้าใหม่นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบดันผ่าน ห้า สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะหากลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยแอดไลน์มาที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ เอ่อ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ วิดีโอคอลนะคะ เวลาจะจองนะคะ สามารถจองออนไลน์โดยป้องกันมิจฉาชีพ ให้โอนเข้าบริษัทพูนเสมอแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถ รถปี หกสาม นะคะ ยางหน้าใหม่สภาพสวยๆค่ะ ส่วนคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี หกสี่ นะคะ นี่เลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เราจะมีอยู่ สอง คันนะคะ สภาพแบบนี้นะจ๊ะ สนใจคันไหนแจ้งกุ้งมาได้เลย สามารถจับจองออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคันนี้ สามสี่ศูนย์แปด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านพวนค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะคะ รถปีประมาณ ห้าเจ็ดห้าแปด นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้เพิ่งออกมายังไม่ได้ติดราคาเลย แต่สนใจคันไหนมาลองก่อนได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานสี่นะคะ L ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลย นะคะ ส่วนคันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวเปล่าเข้ามาใหม่นะคะ กำลังเช็คเก็บงานอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ บอกมาได้เลย คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี หกสาม ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันไหนนะคะ บอกมาได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ส่วนคันนี้ สี่ร้อย ชั่วโมง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เอ่อ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สภาพเดิมๆทุกคัน คันนี้ สี่ร้อย ชั่วโมง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีคันนี้ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะคะ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ หกร้อย ชั่วโมง รถสภาพสวยมากๆ รถปี หกห้า นะคะ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพวน รถสภาพเดิมๆเลยลูกค้า สภาพเดิมๆเลย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หากสนใจนะคะ แอดไลน์มา กุ้งจะส่งรูปภาพคลิปวิดีโอแยกให้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ เอ่อ รถเพิ่งออกมานะคะ ยังไม่ได้ทำรีวิวเลย ใครสนใจปักหมุดไว้รอกดติดตามไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวพร้อมแจ้งราคาแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สนใจคันไหนบอกมาได้เลยนะคะ หรือว่าหาอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองหรือเครื่องตัดหญ้านะคะ ทางเราก็มีนะคะ สำหรับวันนี้กุ้งต้อง บ๊ายบายไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ